สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ flow การทำงานของระบบ Login นะครับ มาดู flow ของเราก่อนนะครับ ทีนี้ครับผมทำ flow ไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อ user นะครับ user มานะครับ ล็อกอินเข้ามาที่ หน้าโปรแกรมนะครับ ถ้า user นั้นนะครับ มีการ ล็อกอินนะครับ มีการ register ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็จะสามารถล็อกอินเข้าสู่ โปรแกรมของเราได้นะครับ ถ้าล็อกอินผ่านนะครับ ก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือกรณีใส่ username password นะครับ เมื่อล็อกอินได้ก็จะเข้าสู่โปรแกรมของเรานะครับ ทีนี้ กรณีที่ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ผมจะลองล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับ ทีนี้กรณีล็อกอิน user ลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่ว่า ล็อกอินนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ถ้า no นะครับ ก็จะเกิดจาก สาม กรณีก็คือ หนึ่ง ลืม password นะครับ หรือ สอง ไม่ได้ใช้งานเกิน เก้าสิบ วันนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดได้จะเอากี่วันนะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะสามารถที่จะ reactive ได้หรือว่า ก็จะทำการส่ง ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า user ได้ โอ ที พี นะครับ ก็กรอก โอ ที พี ถ้ากรอกสำเร็จก็จะสามารถเข้ามาล็อกอินได้เหมือนเดิมนะครับ กรณีที่ สาม ถ้า user ล็อกอินไม่ผ่าน แต่ว่าแจ้งเตือนว่าเป็น expire นะครับ ตัวนี้ กำหนดได้นะครับว่ากี่วันนะครับ ตัวนี้กำหนดเป็น หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะไม่สามารถ access เข้าสู่โปรแกรมได้นะครับ ก็จะ ต้องติดต่อแอดมินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่า ลืมรหัสผ่านนะครับ เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ password ไปมั่วๆนะครับ ทีนี้ มันก็จะบอกว่า login fail นะครับ password นะครับ เราไม่สามารถที่จะ login ได้นะครับ เราก็ต้องกลับไปหน้าเดิมนะครับ ต้องกลับไปหน้าเดิมเนาะ แล้วเราก็มาคลิกเลือกนะครับ ลืมรหัสผ่านนะครับ ลืมรหัสผ่านเนาะ แล้วก็กรอกอีเมลของเรานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะกรอกอีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ขอรหัสผ่านนะครับ สมมติว่าเรากรอกผิดนะครับ มันก็จะแจ้งว่าไม่พบอีเมลนะครับ ถ้าเรากรอกถูกนะครับ กอล์ฟ ลิน อ๋อ เราต้องมาดูกอล์ฟนะครับ สมมติว่าเราลืมรหัสผ่านเนาะ เราก็ทำการคลิกขอรหัสผ่านนะครับ มันก็จะแจ้งว่า ได้ส่ง username password ไปที่ Gmail ของเรานะครับ เราก็เข้ามาดูที่ Gmail ของเราเนาะ ว่ามี username password มันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเนาะ นะครับ เดี๋ยวผม อ่านะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่า username ของคุณเป็นอะไร password ของคุณเป็นอะไรนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอามากรอกเนาะ กรอกในนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะล็อกอินเข้าได้นะครับ ถ้าเรากรอกผ่านก็จะสามารถล็อกอินเข้าได้เนาะ กรณีที่สอง กรณีที่ inactive นะครับ ก็คือ user เข้ามาใช้ไม่ได้ใช้งานเกิน เก้าสิบ วันนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะเป็น อย่างนี้นะครับ มันก็จะเตือนว่าเนื่องจากท่านไม่ได้เข้าใช้งานเป็นเวลานานนะครับ มันก็จะส่ง โอ ที พี ไปที่ ส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลของเรานะครับ ที่เราแจ้งเตือนไว้เนาะ เราก็มาที่ Gmail นะครับ อ่ามันก็จะส่ง โอ ที พี นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ เราก็เอา โอ ที พี นะครับ มากรอกเนาะ กรอกเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกรอกให้ดูนะครับ เมื่อกรอก โอ ที พี เสร็จนะครับ เราก็ยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าเรายืนยันตัวอ่า แป๊บนึงนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หก สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ โอ ที พี ไม่ถูกต้อง โอเค รหัสอ้างอิง สอง Z Z นะครับ แป๊บนึงนะครับ รหัสอ้างอิงไม่ตรงกันเนาะ สักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ต้องดูรหัสอ้างอิงด้วยนะครับหนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วเราก็กดยืนยันตัวตน ถ้าสมมติว่า มีการยืนยันตัวตนผ่านนะครับ รอสักครู่นะครับ มาดูในหลังบ้านของเรานะครับ เอส เอ็น เค นะครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของเฟรมเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า inactive นะครับเดี๋ยวผมลอง ตรงนี้เป็น active ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น inactive นะ สองศูนย์สองสี่ หนึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานะ inactive นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ อ่าก็จะเห็นว่าเข้ามาได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน มานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าใหม่นะครับเป็นกรณีของ inactive นะครับเกินเก้าสิบวันนะครับ ในนี้เราจะเห็นว่า username เอส เอ็น เค นะครับ เป็นสถานสถานะ inactive นะครับเพราะว่าการใช้งานนะครับ เกินเก้าสิบวันนะครับ เราก็จะเข้ามาที่ โอ ที พี ใหม่นะครับ สามศูนย์เจ็ดสองห้าห้า สามศูนย์เจ็ดสองห้าห้านะครับกดยืนยันตัวตนนะครับ โอเค ก็จะเข้ามาได้แล้วนะครับ สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Active นะครับ ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับ ทีนี้มากรณีที่สามนะครับ กรณีที่ expire นะครับ ก็คือ เอ่อการใช้งานเกิน นะครับ หมดอายุนะครับ ก็อย่างเช่นคนนี้นะครับ อย่างคุณ Pichit Raetai นะครับ สถานะเป็น expire นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น อ่า นี่นะครับ เราจะล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้เป็นสถานะเป็น expire นะครับ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้นะครับ ใน workflow ก็จะมา มาสู่กรณีนี้คือไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ต้องไปติดต่อแอดมินเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็กลับไปสู่หน้าหลักนะครับ กรณีที่นะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่ user นะครับ ยังไม่เคย ล็อกอินเลยนะครับ ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับ เราก็มาที่ new นะครับ มาที่ลงทะเบียนผู้ใช้งานรายใหม่นะครับ เราก็กรอกไปนะครับ อาคมแล้วกันเนาะ สมโคสมดีนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ผมจะใส่เป็นอีเมลนะครับ ผมจะใส่เป็นอีเมลที่ เอ็ม บี พี นะครับ ผมจะใส่เป็น ใส่ ลองกรอกไปนะครับ แล้วก็จะ ต้องติ๊กยอมรับเงื่อนไขเนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่ยอมรับเงื่อนไข มันก็จะแจ้งนะครับ ว่าต้องติ๊กยอมรับเงื่อนไข เราสามารถอ่านเงื่อนไขได้ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมันกรอกครบทุกอย่างแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้เราจะใส่ก็ได้นะครับ ใส่โปรไฟล์ ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดลงทะเบียนนะครับ เมื่อทำการลงทะเบียนแล้วนะครับ มันก็จะมี โอ ที พี เนาะ แจ้งเตือนมาที่แอดมินของเรานะครับ กด refresh นะครับอ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่อีเมลของเรานะครับ อีเมลของแอดมินนะครับ ก็จะเห็นว่า ต้อง refresh หน่อยนะครับ อีเมลแอดมินของเรา คือใคร มาดูว่า ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใส่แอดมินเนาะ อ่า อ๋อ แอดมินอยู่เป็น เอส เอ็ม เค นะครับ เอส เอ็ม เค แจ้งเตือนผู้ใช้งานรายใหม่ โอเค อันนี้อันเก่า ยี่สิบหกมกราคม แจ้งเตือน มาดูว่า เดี๋ยวจะไปดูให้นะครับ ปกติ จะต้องมาแจ้งเตือนที่แอดมินนะครับ แอดมินจะแจ้งเตือนมาที่แอดมินเนาะ อันนี้ไม่รู้เรายังไม่ได้เซต แอดมินเป็น ใคร อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร แจ้งเตือนใน Active อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้มันก็จะแจ้งเตือนมาที่แอดมินเนาะ แอดมินก็เข้าไป approve นะครับ อ๋อ แอดมินเป็น เอ็น บี พี นะ ขออภัย แอดมิน เอ็น บี พี ทำไมแอดมินเป็น เอ็น บี พี อ๋อ อันนี้เป็น โอเค ห้าแปดเก้าเจ็ดสามห้า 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 ขออภัยครับ เกือบหมดเวลา ไม่ใช่แอดมินเนาะ อันนี้เป็นยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือเจ้าของอีเมลนะครับ ทีนี้พอสำเร็จแล้วเนาะ อ่า มันก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะครับ อาคมก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสถานะ pending นะครับ อ่า ทีนี้คนที่เป็นแอดมินเนาะ ก็ต้องเข้าไป approve นะครับ สมมติว่าผม คนนี้เป็นแอดมินเนาะ แอดมินก็จะต้องเข้าไปโปรแกรมนะครับ เข้าไปหน้าโปรแกรมแล้วก็เข้าไป approve นะครับ ก็จะมาการตั้งค่านะครับ แสดงรายชื่อนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามี pending อยู่หนึ่งคนเนาะ อาคมสมดีนะครับ ก็ต้องไปอนุมัตินะครับ เมื่อแอดมินเข้ามาอนุมัติเสร็จแล้วนะครับ อัปเดตนะครับ ทีนี้สถานะของตรงนี้ก็จะกลายเป็น approve แล้วนะครับ ก็อายุ expire ผมให้เป็น หนึ่งพัน วันเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ทีนี้อาคมก็จะสามารถที่จะเข้าสู่ เมื่อ approve แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ login ได้นะครับ โดยใช้รหัสผ่านของตัวนี้นะครับ ที่เราเซตไว้ตอนแรกเนาะ ลองออกก่อน จะเปลี่ยนผู้ใช้งานก็ได้นะครับ เป็นผู้ใช้งานเป็นเออาคมเนาะทีนี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนผู้ใช้งานเป็นอาคมแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้นะครับ ตอนไป ตอนที่ user ตอนที่ผู้อนุมัติผู้ใช้งานนะครับ แอดมินไม่อนุมัตินะครับ อาคมเนาะ ถ้าเราเป็นไม่อนุมัตินะครับ อาคมก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับ ในตอนแรกนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนมาที่อีเมลของอาคมเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เห็นว่าถ้าแอดมิน approve นะครับ ก็จะแจ้งเตือนมาที่แจ้งเตือนมาที่อีเมลของอาคมนะครับ ของคนที่ register เข้าไปเนาะ แต่ถ้าไม่อนุมัตินะครับ มันก็จะลองไม่อนุมัตินะครับพอไม่อนุมัตินะครับ สถานะตรงนี้ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นว่าอาคมนะครับ เป็น reject อ่าขออภัยครับ คนนี้เขาคนละคนเนาะอาคมมีสองคนเนาะต้องเป็นอาคมสมดีนะครับ อาคมสมดีอ่าอ่าทีนี้ไม่สามารถอนุมัติตัวเองได้นะครับ ถ้าเป็นคนคนเดียวนะอันนี้คืออาคมสมดีเนาะครับ ก็จะไม่สามารถอนุมัติคนเองได้ แต่ว่าเป็นคนอื่นนะได้นะครับ พอดีมีอาคมสองคนเนาะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็น status ของแอดมินเท่านั้นเนาะที่จะสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับ ก็เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ Workflow ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็สามารถที่จะปรับยืดหยุ่นได้นะครับ ว่าจะให้ user นะครับเลเวลไหนทำอะไรได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะไปตั้งค่าระดับของ user ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำระบบการ Register Login ของโปรแกรมคลินิกประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ